อันนี้คือลูกหอยเชอรี่ที่พี่จอน แยกไซส์ออกมาแล้วนะคุณผู้ชม จากบ่อฟักอันนี้ ในนี้ก็จะเหลือแต่ ให้เหลือแต่ตัวเล็กๆเอาไว้ เพื่อให้เขาโตแล้วก็ ที่จะฟักลงมาใหม่ ก็จะอนุบาลไปอีก ถ้าเราไม่เก็บตัวใหญ่ออกเนี่ย ตัวใหญ่มันก็จะกินตัวเล็ก ก็เลยต้องเก็บออกฮะ ก็ต้องเก็บออกไปเรื่อยๆคุณผู้ชม อย่าปล่อยทิ้งไว้ สำหรับที่เก็บออกมาแล้วเนี่ย ก็ ยังไม่มีบ่อเลี้ยงคุณผู้ชม เพราะพี่จอนไม่มีบ่อ ก็จะใส่กะละมังไว้ก่อนฮะ ก็จะเลี้ยงไว้ในกะละมังนี้ เป็นกะละมังไซส์ใหญ่ ขังน้ำไว้แล้ว1 เดือนเกิดตะไคร่น้ำแล้ว เราก็จะมาปล่อยลงในนี้ฮะ ต้องค่อยๆเก็บและก็ปล่อยนะคุณผู้ชม เพราะว่า ลูกหอยเชอรี่นั้นเปลือกของเขาเนี่ยจะเปราะและบางมาก จะแตกได้ ใส่พืชที่เป็นอาหารของเขาลงไป ไซส์นี้คือที่ฟักมาก่อน กำลังจะใหญ่แล้ว โตเร็วมาก อันนี้ไม่ถึงเดือนเลย ประมาณ3 อาทิตย์กว่าๆ เขาก็จะขึ้นมากิน อาหารที่เป็นสาหร่ายหางกระรอกแล้วก็ผัก ที่เขาชื่นชอบ เยอะมากอย่างอัดแน่นเลยคุณผู้ชม เพราะนั้น อันนี้เราจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะฮะ ถ้าน้ำเริ่มไม่โอเคแล้วเราก็ต้อง เปลี่ยนถ่ายน้ำให้เขา น้ำก็อย่าใส่เยอะฮะให้เหลือสัก ถึงขอบกระมังสักคืบหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไต่ออก ในนี้ก็ยังเหลืออีกเยอะฮะเยอะมาก ที่ยังฟักไม่หมดก็มี ก็จะได้อีกรุ่นหนึ่ง เยอะพอสมควรเลยแหละ ส่วนในบ่อซีเมนต์เนี้ย ก็ฟักแล้วคุณผู้ชม จะเห็นว่า เป็นเม็ดๆเล็กๆเนี่ย เยอะมาก ก็คือลูกหอยทั้งนั้นนะที่เล็กๆบ่อนี้เป็นหอยโข่งคุณผู้ชม ส่วนบ่อนี้ที่ย้ายมาใหม่ ก็ กำลังวางไข่เลย ก็จะเป็นพันธุ์นี้นะคุณผู้ชม อันนี้เก็บมาจากห้วย เก็บมาใส่ไว้ ก็จะเห็นว่านี่ก็เริ่มฟักแล้วฮะ เพราะนั้นเราต้อง ย้ายแม่ออกไปเลยคุณผู้ชมถ้าเริ่มฟักแบบนี้เพราะไม่งั้นเขาจะมาไต่กินจนหมด นี่ฮะ เก็บออก ปล่อยให้เขาฟักตามธรรมชาติ สำหรับแม่หอยก็ไม่มีบ่อไว้คุณผู้ชม ก็ต้องมาฝากกุ้งไว้เช่นเดิมฮะ ในนี้ก็ไข่กันตึม ให้ออกลูกมา เป็นอาหารของกุ้งไปเลย ขั้นตอนการเลี้ยงหอยนั้นไม่ยากคุณผู้ชม เราแค่นำน้ำใส่ภาชนะแล้วก็ใส่พืชน้ำลงไปแล้วเอาแม่หอยมาปล่อยไว้2 วันหรือ3 วันเขาก็วางไข่แล้วฮะ หลังจากที่เขาวางไข่ได้ปริมาณไข่พอสมควรแล้วเนี่ย พี่จอนก็จะจับเอา แม่หอยออกไปนะฮะ เพราะว่าถ้าเราไม่จับแม่หอยออกไปเนี่ย ตัวแม่หอยเขาจะไต่แล้วก็ดูด ไปตามขอบบ่อแล้วก็พื้นบ่อ อะไรที่กินได้เขาก็จะกินเข้าไปส่วนอะไรที่กินไม่ได้เขาจะคายออกมา เพราะนั้นลูกหอยเขากินได้ฮะ เราจำเป็นต้อง เอาแม่ออกไป ผ่านไป1 สัปดาห์ไข่หอยก็จะเริ่มฟักเป็นตัวออกมาจะเห็นว่าเป็นเม็ดเล็กๆเกาะอยู่ตาม สาหร่ายหางกระรอกเต็มเลย เขาจะไม่ได้ฟักทีเดียวทั้งหมดนะคุณผู้ชมก็จะทยอยฟักลงมาเรื่อยๆหลังจากที่หอยฟักได้3 สัปดาห์ก็จะเห็นว่า มีหอยอยู่ในบ่อฟักนี้หลายขนาดฮะ เราจำเป็นจะต้องแยกเอาไซส์ที่ใหญ่ที่สุดออกไปอนุบาลที่บ่ออื่นหอยกินผักทุกอย่างคุณผู้ชม แตงโมก็กิน มะเขือเทศก็กิน ผักทุกสิ่งอย่างเขากินหมดคุณผู้ชม มันง่ายมากอาหารของเขา นี่คือผักคะน้าที่พี่จอนโยนลงไป ถูกรุมกินอย่างน่าสยดสยองคุณผู้ชม ต้นเนี้ย เหลือแต่ก้านแล้วแป๊บเดียว ถ้ากินใบหมดก้านเขาก็กินฮะ โปรดติดตามตอนต่อไปฮะ ว่าการเลี้ยงหอยของพี่จอนเนี่ย จะดีงามขนาดไหน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องคนจรจัด คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้า